จุดนี้คือริมเขา และเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าแม่ผาลูนะ ศาลเจ้าแม่ผาลู ซึ่งผมก็ไม่รู้ประวัติอีกเช่นกัน แต่เราเจออะไรเราก็จะถ่ายไปเรื่อยนะ ในวันนั้นเราถ่ายอะไรเราก็จะถ่ายไปเหมือนเดิม เพียงแต่วันนี้ เราจะพูดเสียงเข้าไปซ่อมไฟล์เดิมที่มันเสียนะ อันเก่าเสียงมันเสียไงที่เราถ่ายไป แล้วด้านนี้มันจะเป็นภูเขา เป็นภูเขาที่ถูกตัดผ่าน สูงชันเลยทีเดียว ถ้ามันเป็นดินก็น่ากลัวอยู่นะ โชคดีที่มันเป็นหิน ถ้าเป็นดินโอกาสถล่มมีสูงมากเลย จะมีนักปั่นจักรยานแล้วก็นักท่องเที่ยวขึ้นมานะช่วงเย็นๆ จุดนี้จะเป็นจุดที่เรียกว่าสวนดอกไม้นะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนะ จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ เข้ามาเที่ยวกันที่นี่นะ เดี๋ยวเราพาไปดูบริเวณริมน้ำนะ นี่ครับกลุ่มนักท่องเที่ยวเข้ามาแวะเที่ยวกัน จุด เดี๋ยวเราพาลงลงไปดูริมน้ำนะเมื่อกี้มีกลุ่มนักท่องเที่ยววัยรุ่นนะครับประมาณ สี่ถึงห้าคันนะไม่ทราบว่าเป็นคนในพื้นที่หรือเปล่า เขาเข้ามาเที่ยวกันแล้วก็มาแวะแถวนี้นะ น่าจะมาออกทริปแล้วมั้งครับเพราะเห็นมากันหลายคู่อยู่ บริเวณนี้จะมีห้องน้ำอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีสะพานอยู่ริมน้ำ ไม่ใช่สะพานดิเป็นท่าน้ำนะ เมื่อกี้วัยรุ่นพวกนั้นเหมือนเขาจะแวะพักตรงนี้นะ แต่พอดีว่าเขาเห็นเราอะ เขาเห็นเรามาจอดรถอยู่ แล้วเราก็เอาอุปกรณ์ก็คือกล้องเนี่ยออกมา พอเราเริ่มเก็บภาพปุ๊บเก็บภาพจากทางเข้านะ เดินลงมาถ่ายพวกเขา ก็ไม่ได้ตั้งใจถ่ายหรอกเผอิญว่าเราก็ถือกล้องเดินผ่าน พอเขาเห็นว่าเราถ่าย ก็เลยพากันไป สงสัยคิดว่าเราเป็นอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับสื่อออนไลน์อะไรนี่มั้งก็เลย คงไม่อยากติดกล้องไปอ่ะ ก็เลยรีบไปกัน เห็นบอกว่าจะไปตรงเขื่อนตอนล่างกันนะ นี่เราทำให้พวกเขากลัวเหรอ <laughs> เขากลัวว่าเราจะเป็นสื่อหรือเปล่า มืดแล้วนะทุกคน แต่อย่างที่เคยบอกกล้องมันปรับ auto นะภาพก็เลยจะดูไม่มืด ปรับแสง auto ถ้าฟ้ามืดมันจะปรับให้สว่างขึ้นอัตโนมัติ วันนั้นผมมาพักตรงนี้นะ ตรงศาลาข้างหน้าเนี่ย แต่ตอนนั้นผมเดินเข้ามานะเนื่องจากผมไม่ได้เอาหมวกกันน็อกมาไงตอนนั้นนะ แล้วเขาให้ผมเข้าได้แต่ต้องจอดรถไว้แล้วผมก็เดินเข้ามา ซึ่งผม เช็คระยะทางจาก Google Map แล้วอะทั้งเดินไปเดินกลับนะ รวมทั้งเดินขึ้นเขาที่พระบรมธาตุด้วย สิบเก้าโลครึ่งโอ้โห แต่ก็เป็นทางสบายก็จริงอะแต่มันไม่ต่างอะไรจากไปขึ้นเขาเลย คือเดินไกลวันนั้นผมพักตรงนี้นี่ ผมมาพักตรงนี้นะ เนี่ยจุดนั่งพักวันนั้นผมฝนตกแรงมาก แล้วคนอื่นเขาขี่รถยนต์คนขี่มอเตอร์ไซค์เขาก็หาที่พักเนาะมีแต่เราบ้าเดินตากฝน เรากลัวว่าขึ้นไปบนเขื่อนแล้วคนเขาจะมองเราแปลกๆเราก็เลยพักตรงนี้สักหน่อย ก่อนที่ฝนซาแล้วเราก็เดินทางต่อ วันอย่าว่าแต่วันอื่นเลยวันนี้คนก็มองเราแปลกเพราะว่า คนส่วนใหญ่มาเขามาถ่ายรูปกันนะ กดชัตเตอร์แชะแชะก็จบไม่ต้องพูดอะไรใช่ไหม มีเราบ้าอยู่คนเดียวแถวนี้ไม่มี creator กันเลยเหรอ มีเราบ้าอยู่คนเดียวเดินถือกล้องพูดกับกล้องไปเรื่อย ใครเห็นเขาก็มอง <laughs> คงดูจากสภาพการแต่งตัวเราด้วยเพราะเราก็คนบ้านนอกเนาะ ไม่ได้แต่งตัวอะไรดีๆเหมือนคนอื่นเขา เราก็ไม่ใช่วัยรุ่นแล้วด้วย อีกอย่างคนอื่นอ่ะเขามาถ่ายรูปถ่ายบรรยากาศใช่ไหมถ่ายธรรมชาติ ถ่ายสถานที่ ถ่ายตัวเองกับแฟนอะไรเงี้ยถ่ายครอบครัวเขา ไอ้มีนี่บ้าคนเดียวก็คือเราเดินพูดกับกล้องผ่านพวกเขาไปเฉย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราเลยเป็นสิ่งแปลกของที่นี่มั้ง ไม่รู้นะเราไม่รู้ว่าที่นี่มี creator หรือเปล่า แต่ที่เขามองอ่ะมันอาจจะแปลกสำหรับพวกเขาก็ได้นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อตรงนี้คือสวนดอกไม้นะ ใจเราอยาก เราอยากถ่ายตอนฝนตกมากเลยเพราะวันนั้นน่ะฝนตกกับหมอกมันเต็มภูเขาเลยนะ มันจะดูบรรยากาศดีกว่านี้เยอะ อ่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายที่อื่นต่อ แล้วถ้าหมอกลงจัดอ่ะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายช่วงเช้าอีกทีนะ ถ้าหมอกเยอะๆนะมันจะสวยน่าดูเลย จุดนี้จะเป็นตลาดอีกจุดหนึ่งนะครับจะมีร้านค้าอยู่ แล้วก็จะเป็นวงเวียน ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นสถานีไฟฟ้าแรงสูงนะครับ ซึ่งทางที่เห็นข้างบนนี้ จะเป็นทางสำหรับขึ้นไปชมสันเขื่อน ซึ่งเราจะต้อง ขับรถขึ้นไปอีกสามกิโลเมตรนะซึ่งวันนั้นผมเดินจากป้อมหน้านะ ฝากรถป้อมหน้าเข้ามาเดินเข้ามาแล้วเรายังต้องเดินจากจุดนี้ไปอีกสามกิโลซึ่งวันนั้น วันนั้นทรหดมากเดินตากฝนด้วย ไอเดินในป่าไม่เท่าไหร่หรอกเพราะคนเขาไม่มีคนถามใช่ไหมแต่เดินแบบเนี้ยทางสบายๆเงี้ยโอ้โหคนผ่านใครก็มอง ว่าทำไมมันถึงเดินเข้ามา <laughs> กลายเป็นคนแปลกไปเลย แต่วันนี้หมวกกันน็อกช่วยเราไว้นะหมวกกันน็อกใบเดียวทำให้เราประหยัดเวลาได้เยอะ เรามาห้าโมงนะ อยู่ได้แค่ชั่วโมงเดียว ไม่รู้ว่าข้างบนนะจะปิดตามเวลาหรือเปล่าเพราะเขาบอกว่านี่ไง ชมสันเขื่อนได้ทุกวันปิดหกโมงเห็นไหม หกโมงเช้าหกโมงเย็นเราอาจจะไปไม่ถึงสันเขื่อนก็ได้นะเขาอาจจะปิดก่อน แต่วันนี้เราจะถ่ายทุกจุดที่เคยถ่ายและเสียงไม่ชัดกลับไปนะ บริเวณนี้จะเป็นแทงน้ำขนาดใหญ่นะครับซึ่งอยู่ติดกับโรงไฟฟ้าพลังงาน แรงสูงเมื่อกี้นะ เราไม่ทราบว่าแทงน้ำนี้มีไว้เพื่ออะไรแต่ว่า อาจจะแต่มันเป็นแทงรั่วนะ เท่าที่เราดูเนี่ยมันมีรูอยู่ อาจจะไม่ได้เก็บน้ำอาจจะเป็นแท้งเก่าหรือเปล่า แล้วก็มีป้ายใหญ่ๆเขื่อนภูมิพล วันนี้เรามาถ่าย คร่าวๆนะ เพราะว่าเราจะรีบขึ้นไปสันเขื่อน เขาปิดหกโมงอย่างที่ว่าจริงๆแต่ข้างล่างเราอยู่ได้ถึงหนึ่งทุ่มนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้จุดจุดหลักเราควรจะขึ้นไปบนเขื่อนก่อน ส่วนถ้าวันนี้เราเก็บภาพสถานที่ไปได้ไม่ครบพรุ่งนี้เราจะมาใหม่นะ ถือว่าได้สองต่อวันนี้เรามาพาเรามาพาทุกคนชมบรรยากาศ เขื่อนภูมิพลตอนเย็น นะ แล้วพรุ่งนี้ เรามาอีกเราจะมาพาทุกคนมาดูตอนเช้าว่าถ้าช่วงหมอกออกตอนเช้ามันจะสวยขนาดไหน มามาแน่แต่ว่า เราต้องดูด้วยว่าพรุ่งนี้เราจะติดธุระอะไรนะแต่เรารับปากไว้ก่อนยังไงก็ต้องมา อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือไม่ก็วันจันทร์ นี่คือจุดชมวิวบริเวณนี้นะครับ จะอยู่บริเวณของศาลเจ้าพ่อเขาแก้วนะ ก่อนถึงเขื่อนภูมิพลนิดเดียวครับ เดี๋ยวเราพาดูรอบๆนะ ตะวันตกดินไปแล้วนะครับคือเรามาถ่ายตะวันตกดินไม่ทัน ตอนนี้มืดแล้ว อีกนิดเดียวก็จะถึงเขื่อนแล้ว จุดนี้จะเป็นศาลเจ้าพ่อเขาแก้วนะ ขึ้นไปดูศาลเจ้าพ่อเขาแก้วท่านหน่อย วันนั้นฝนตกหนักเราเลยไม่ได้แวะนะบริเวณนี้ แวะขึ้นไปแต่ขึ้นไปเดี๋ยวเดียว ยังไม่ทันได้ดูว่ารอบๆมีอะไรบ้าง เพราะไม่ได้เปิดไฟนะทุกคน เราจะดูรอบข้างก่อนนะ อ่า ไม่มีอะไร จะเป็นศาลเจ้าองค์เจ้าพ่ออยู่ตรงกลางเท่านั้นข้างๆไม่มีอะไรนะครับ วันนี้เราคงไม่ได้ขึ้นไปดูพระนอนนะเพราะว่า อันนี้มืดแล้ว เนี่ยจริงๆข้างในมืดนะครับ แต่ว่า กล้องนี้ดีมากเลย ไม่ได้อวยกล้องตัวเองนะ คือมันเป็นรุ่นเก่าแล้วแต่ว่ามันสามารถปรับแสง ที่มืดๆอ่ะที่ตาเราเห็นว่ามืดให้สว่างได้แบบอัตโนมัติ ก็จัดว่าดีกว่าไอ้กล้องมือถือของผม ก็นับว่าเป็นความโชคดีนะ ที่ผมซ่อมมันได้ในวันนั้น ก็เลย ใช้ถ่ายได้จนถึงวันนี้ไม่งั้นก็คงต้องใช้มือถือเก่าๆ ถ่ายภาพที่มันไม่คมชัด จากจุดนี้สูงมากเลย ก็มีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งตอนเย็นตอนเช้า เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าเขื่อนครับ จุดนี้จะมีน้ำตกเล็กๆไหลอยู่ตลอดเวลาด้วยนะ ขณะตอนนี้ฝนไม่ได้ตกแล้ว แต่ก็ยังมีน้ำไหลอยู่ตลอด น่าจะเป็นน้ำจาก เขาข้างบนนะครับ ไหลลงมา ไม่แน่ใจว่าน้ำจากเขื่อนด้านบนหรือเปล่านะ